มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลำปางอ่วมพายุร้อนถล่ม 20 เมษายน 2568 พื้นที่จังหวัดลำปางในหลายอำเภอรวมทั้งในเขตตัวเมืองลำปาง เจอพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยลมกรรโชกแรงก่อนที่จะเกิดฝนตกหนักซ้ำเกิดขึ้นทั้งในเขตอำเภอเกาะคาอำเภอห้างฉัตรอำเภองาว และอำเภอเมืองลำปาง โดยที่บ้านนางเหลียว ตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ภายในวัดนางเหลียวซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ คู่องค์พระธาตุลำปางหลวง ต้นยางนาอายุ 100 ปี สูงกว่า 50 เมตร ขนาด 2 คนโอบ ที่ยืนต้นอยู่หลังวัด หลังเจอลมพายุทำเอาต้นยางขนาดใหญ่ล้มฟาดกลางโรงครัวและวัดนางเหลียวค่ะ ซึ่งขณะนั้นชาวบ้านและแม่บ้านที่มาร่วมสวดพระอภิธรรมศพกำลังเตรียมอาหารอยู่บริเวณโรงครัวนะคะ ก็ต้องหนีกันคนละทิศคนละทางค่ะ เพราะว่าเกิดแรงลมมาก ก่อนต้นยางฟาดทับกลางโรงครัวกิ่งไม้แล้วก็ท่อนไม้ด้านบนที่มีขนาดใหญ่ทะลุกำแพง และหลังคาเหล็กเข้ามาถึงภายในโรงครัวค่ะ โชคดีชาวบ้านและแม่บ้านบางคนไม่ได้รับอันตราย ล่าสุด 20 เมษายน 2568 ชาวบ้านหลายคน หลายหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ต่างตื่นตั้งแต่เช้าออกมาสำรวจความเสียหายบ้านเรือนและก็พื้นที่ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนะคะ ซึ่งพบว่าบ้านเรือนได้รับผลกระทบหลายหลัง หลังคาปลิวหลุดออกไป จากแรงลมที่พัด โดยที่หมู่บ้านนางเหลียว ก็มีบ้านเรือนที่หลังคาหลุดปลิวออกไปกว่า 20 หลังคาเรือนค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ